สงครามโลก ผู้ถาม เคยอ่านพบในหนังสือฉบับหนึ่ง เขาบอกว่า สงครามโลกครั้งที่ 3 จะเกิดในปี 27 มันจะเป็นความจริงไหมคะ หลวงพ่อ ไอ้ที่เขาบอกว่าจะเกิดสงคราม มันก็อาจจะเหมือนกัน แต่ว่าสงครามจะเป็นแบบก่อนหรือแบบใหม่ เวลานี้ก็มีสงครามเต็มโลก ไม่เห็นมีที่ไหนสงบเลย เวลานี้สงครามฮงมากกว่าสงครามชก ใช่ไหม มีรบกันบ้าง แต่ส่วนน้อย เวลานี้สงครามเสียงสงครามน้ำลาย แล้วต่อไปมันอาจจะเป็นสงครามอาวุธ ผู้ถาม แล้วประเทศไทยจะเป็นยังไงคะ หลวงพ่อ ประเทศไทยก็ยังเป็นประเทศไทย ผู้ถาม หัวเราะ หลวงพ่อ เคยถามพระท่าน ถามว่าสงครามโลกจะมีไหม ท่านตอบว่า ฉันไม่ได้บอกแกนี่จะมีสงครามโลก ฉันพูด แต่จะมีสงครามใหญ่ คำว่าสงครามใหญ่กับสงครามโลก นี่มันไม่เหมือนกัน สงครามใหญ่ หมายความว่าเกิดขึ้นทุกจุด มันเกิดทั่วๆไป สงครามโลก มันแบ่งซีกมาช่วยกัน จึงจะเป็นสงครามโลก และก็ถามว่าถ้าภาวะอย่างนั้นมันเกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร ท่านก็ให้ดูภาพ โรงกลั่นน้ำมันในประเทศไทย มันรบกันเท่าไหร่ เรารวยใหญ่ ท่านไม่ได้ยืนยันว่าจะเกิด แต่ถ้ามันจะเกิด มันจะมีภาพอย่างนี้ เครื่องบินในอากาศขาวพรืดหมด แต่ว่าไม่ใช่เครื่องบินฝ่ายข้าศึกมาขาวพรืดนะ เป็นเครื่องบินสัมพันธมิตรช่วย คือประเทศเรามีฝ่ายช่วยเหลือ แต่อย่าลืมว่าถ้างานน้ำมันนี่มันเกิดขึ้นจริงๆ เราไม่ใช่เป็นคนขุด คนต่างชาติเขาขุด แล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์กัน ทีนี้เมื่อประโยชน์ของเขาอยู่ในประเทศไทย เขาก็ต้องป้องกันทรัพยากรในประเทศ ผู้ถาม น้ำมันในประเทศไทยมีเยอะจริงๆหรือคะ หลวงพ่อ มันไม่เฉพาะน้ำมันอย่างเดียวนะ ทรัพยากรที่มีค่ามากที่สามารถทำให้ประเทศไทยเป็นมหาเศรษฐีของโลก มันมีอยู่เยอะ โดยเฉพาะแร่ยูเรเนียมของเรามีหลายจุด และจะมีแร่ที่สำคัญที่มีรังสีร้ายแรง ใช้ได้ทั้งทางทำลายและทางสันติภาพมากมาย ที่เราเรียกกันว่าแร่ใส แต่แร่นี้ถ้าจะค้นได้ก็ต้องหลังจากค้นหาน้ำมันได้ก่อน เพราะว่าทางนี้ยังไม่มีใครสนใจ การใช้แร่นี้และวิธีที่จะนำมาใช้เป็นประโยชน์ ก็ใช้กรรมวิธีคล้ายคลึงกันกับแร่ยูเรเนียม แต่ว่าวิธีต่างกันเล็กน้อย แร่นี้มีมูลค่ามาก จะเป็นทรัพยากรของประเทศ ส่วนทรัพยากรที่เป็นทองคำ ทรัพยากรส่วนนี้มีกระจายอยู่ทั่วประเทศ ส่วนที่คนโบราณรวบรวมเป็นแท่งไว้แล้วก็มี และจะหาจุดให้ใหม่ตามแผนที่ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับกาลเวลา สรุปแล้วทรัพยากรส่วนน้ำมันก็ดี ทรัพยากรส่วนที่เป็นทองคำก็ดี ทรัพยากรส่วนที่เป็นแร่ใสก็ดี ทั้งสามนี้ น้ำมันเป็นตัวชูโรงและเป็นทรัพยากรที่หาได้ก่อน ทั้งนี้เพราะว่าคนต้องการน้ำมันก่อน ทรัพยากรที่จะปรากฏขึ้นทีหลังคือทองคำ ทองคำนี้มีจุดตั้งแต่เหนือถึงใต้ แต่ก็เป็นส่วนที่มีความลึกมาก คนที่สนใจมีน้อย เพราะนึกว่าทองคำไม่มี แต่เมื่อได้น้ำมันแล้วก็ไม่เป็นไร ทรัพยากรส่วนที่เป็นทองคำต้องใช้แรงงานสูง เพราะว่าบางจุดเดินเข้าไปอยู่ใต้ภูเขาเสียหมด ส่วนที่อยู่บนพื้นราบก็อยู่ไม่สู้ไกลจากภูเขา ถ้าจะบุกเบิกตามวิธีการที่เราใช้กันในสมัยปัจจุบันคือ ใช้น้ำฉีดหรือขุดด้วยเรือ ก็รู้สึกว่าจะได้ผลไม่มากนัก ทองคำบางส่วนก็ปนอยู่กับแหล่งวูลเฟรม แต่อยู่ลึกกว่า ถ้าอาศัยการค้นคว้าด้วยดาวเทียม ก็รู้สึกว่ามีจุดที่จะแสดงให้เห็นได้ง่าย เวลานี้ฝรั่งมีความรู้ในการค้นคว้าด้านนี้ใกล้ความจริงมาก สำหรับแร่ใส เท่าที่เห็นเวลานี้ ก็มีความลึกสักหน่อย ต่อไปเมื่อถึงเวลาอันสมควร แร่นี้จะมีความอ้วนขึ้น หนาตัวขึ้น อีกอย่างหนึ่ง จะพูดว่าเป็นเพราะการดูดน้ำมันมากๆ หรือจะพูดว่าแผ่นดินยุบลงไป หรือจะพูดว่าแร่ลอยขึ้นมาก็ไม่ถูก ส่วนที่ถูกควรจะพูดว่าแร่เลื่อนขึ้นมา เนื่องจากการเคลื่อนไหวของแผ่นดิน ในระยะ 10-20 ปีข้างหน้า ผิวของแร่จะอยู่บนพื้นดิน จะได้มาในเวลาควบคู่กับทอง ตอนนั้นเมื่อทองคำปรากฏ แร่ใสก็ปรากฏ คนเลวน้อยลงแล้ว คนเลวภายในก็น้อยลง คนไทยที่เขาว่าเป็นไทย แต่พูดไทยไม่ชัด มีเกลื่อนกลาดอยู่ในประเทศไทย ก็หมดกำลังที่ปรารถนาจะยึดประเทศไทยเป็นของเขา ก็จะมีใจเป็นไทยขึ้น คือหวังว่าการเข้าเป็นหุ้นส่วนจะดีกว่าคิดประทุษร้าย ในตอนนั้นไทยจะเป็นอิสระเต็มที่ แต่ที่ทรัพยากรทั้งหลายกำลังจะปรากฏขึ้น ก็เพราะอาศัยบุญญาธิการของพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันมีมากพอสมควร เพียงพอที่จะเป็นผู้วางรากฐานให้ปรากฏพบแหล่งน้ำมันขึ้นในประเทศเป็นอันดับแรก สำหรับในกาลต่อไป ก็อาศัยพื้นฐานความดีของพระองค์และข้าราชการบางส่วนที่มีความดี ก็จะเป็นเหตุให้ได้น้ำมันขึ้นมาใช้สอย และได้แร่ธาตุบางอย่างที่มีคุณค่าสูงมาบ้างตามสมควร พระราชาองค์นี้จะเป็นที่พึ่งของคนไทยต่อไป ความราบเรียบสงบเงียบจากอันธพาลจากคนที่ขายชาติจะค่อยๆมีขึ้นทีละน้อย จิตใจของคนจะเป็นไทยขึ้นมาทีละหน่อยละหน่อย ในเมื่อพระมหากษัตริย์ทรงอยู่ในทศพิธราชธรรม และข้าราชบริพารรู้จักความเป็นไทย ไทยเก่าๆจะเข้าสิงใจไทยปัจจุบัน ให้ทำการให้ประเทศไทยเพื่อไทย การคิดล้มล้างชาติไม่มีผลสำหรับคนทั้งหลายที่คิด พวกเขาจะต้องสลายตัวไปตามกาลสมัย พระพุทธศาสนาก็จะรุ่งเรืองขึ้นอีกครั้งหนึ่ง จะมีพระอริยเจ้ามาก คล้ายกับสมัยที่พระพุทธองค์ยังทรงมีชีวิตอยู่ พระอริยเจ้า ผู้ถาม มีคนเขาถามผมมาอย่างนี้ครับหลวงพ่อ แต่ผมไม่รู้จะตอบเขาว่าอย่างไร เขาถามว่า ท่าน ขอสงวนนาม เป็นพระอริยะหรือเปล่า หลวงพ่อ ก็ตอบไม่ยากนี่คุณ ให้ไปถามท่านเองสิ คนอื่นจะไปรู้เรื่องของตัวเองได้อย่างไรล่ะ มันเป็นปัจจตัง แล้วพระอริยะองค์ไหน ท่านจะบอกเป็นพระอริยะ ไม่มีพระอริยะองค์ไหนบอกตนเองว่าเป็นพระอริยะ และก็ไม่มีพระที่ไม่ใช่พระอริยะองค์ไหน ที่ไม่บอกตัวเองว่าเป็นพระอริยะ ใช่ไหม ไอ้คนที่มีสตางค์มากๆทำจ๋อง ไอ้คนไม่ค่อยจะพอค่าก๋วยเตี๋ยวล่ะ เบ่ง อันนี้ไปพยากรณ์ไม่ได้หรอก เราจะพยากรณ์เขาได้ยังไง เราไม่รู้จิตใจเขานี่ ใช่ไหม พระอริยะนะเขาดูจริยาไม่ได้ พระอริยะนี่ถ้าดูที่จริยาภายนอกผิดหมด เพราะพระอริยะนี่เป็นคนใจเปิด ถ้าเป็นพระอรหันต์เมื่อใด ก็ดูเหมือนเด็กๆ ตอนเด็กๆ หรือก่อนบวช เป็นยังไง ท่านจะใช้จริยานั้น เพราะเป็นพระไม่มีการผูกต่อไป จึงไม่มีมายา นิสัยเดิมๆเป็นยังไง พระอริยะก็ใช้นิสัยนั้น ท่านปล่อยตามสบาย เพราะจิตท่านไม่มีอะไร อย่างพระสารีบุตร ท่านไปกับพระพุทธเจ้า กับพระสงฆ์ พอถึงลำราง พระองค์อื่นๆ ค่อยๆย่องไป พระสารีบุตร ขัดเขมร โดดแพลบ นั่น พระอัครสาวกเบื้องขวานะ ภายหลัง มีพระถามพระพุทธเจ้าว่า ทำไมพระอัครสาวกเบื้องขวา จึงขัดเขมรโดด พระพุทธเจ้าบอก อย่าไปว่าท่านเลย ลูกตถาคตไม่มีอะไรหรอก เขาก็มาจากลิง ทีนี้ที่คุณถามว่า เราจะรู้ได้อย่างไร ว่าพระองค์นั้นองค์นี้เป็นพระอริยะ ถามคนอื่นมันจะถูกหรือ ถ้าหากว่าคุณกินแกง แล้วถามคนอื่นว่าเค็มไหม เขาจะรู้ไหม เรื่องของความเป็นอริยะ เรื่องของฌานสมาบัติก็เหมือนกัน มันเป็นเรื่องของจิตใจ ในเมื่อท่านไม่บอก เราก็รู้ไม่ได้ ไอ้เรื่องที่จะรู้ได้ ต้องเป็นเรื่องของสัพพัญญู แปลว่ารู้ทั้งหมด รู้ทุกอย่าง ก็มีพระพุทธเจ้าองค์เดียว พระสาวกไม่มีสิทธิ์จะตอบ ผู้ถาม แล้วอย่างมีคนเขาถามว่า ควรจะไปไหว้พระองค์ไหนดี เราควรจะแนะนำเขาว่าอย่างไรครับ หลวงพ่อ ก็ต้องเป็นไปตามศรัทธา เขาศรัทธาที่ไหนไปที่นั่น ปล่อยให้เป็นเรื่องของจิตใจของเขา ถ้าคุณไปขัดคอเขา ดีไม่ดี ปากคอเยิน ผู้ถาม ถ้าเขาถามถึงสำนักปฏิบัติ แล้วให้เลือกเล่าครับ หลวงพ่อ เราก็เล่าเรื่องประวัติต่างๆ เท่าที่เราพอใจ ให้เลือกเอา จะเอาวัดไหน การปฏิบัตินี่ต้องเป็นไปตามภูมิเดิม หรือภูมิเก่า คือต้องเป็นไปตามสาย สายของใครของมัน และต้องบำเพ็ญบารมีร่วมกันมา นับเป็นอสงไขยกัปนะ เขาจึงจะพอใจกัน ถ้าไม่งั้น มีอารมณ์สะกิดหน่อยเดียว เดี๋ยวก็สะดุด เพราะฉะนั้น ให้เขาย่องย่องไปดูก่อน เขาชอบที่ไหน ก็เลือกที่นั่น อันนี้เป็นความจริงนะ อย่างคุณพอใจสำนักใด คุณไปชวนคนอื่น ถ้าคนอื่นเขาไม่มา คุณไปว่าเขาไม่ดีไม่ได้ เพราะพูดให้เขาฟังรู้เรื่องไม่ได้ คุณฟังอย่างนี้รู้เรื่อง แต่เขาไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเขาไปหาอีกองค์หนึ่ง เขาจะพอใจมาก เพราะว่าเป็นสายเดียวกัน อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา บางครั้งเราอาจจะคิดว่า แหม ไอ้หมอนี่ เดี๋ยวไปที่นี่ เดี๋ยวไปที่โน่น เดี๋ยวไปที่นั่น ที่เขายังไปหาหลายจุด ที่เขายังต้องไปหลายจุด เพราะยังหาพวกไม่พบ ถ้าเขาหาพวกของเขาพบเมื่อไรก็จอด ดีไม่ดี บางคนไปหาพระ ไม่สบายไม่สนุก ไปเจอเจ้าของเหล้า ร้องฮ้อใช้ได้ ผู้ถาม ถ้ามีคนเขาบอกว่า หลวงพ่อเป็นพระอรหันต์ หลวงพ่อเป็นพระปฏิสัมภิทาญาณ อย่างนี้คนพูดจะบาปไหมครับ หลวงพ่อ จะบาปอย่างไงล่ะ เป็นเรื่องของเขา เขาคิดในแง่ดีไม่บาป เขาจะเข้าใจว่าเป็นสุขวิปัสสโก เตวิชโช ชรพิญโย ปฏิสัมภิทาญาณ ไม่ใช่ของชั่วนี่ อารมณ์จิตเป็นกุศลต่างหาก ถ้ามาถามฉัน ฉันบอกเป็นพระหลวงตา เอาที่ไหนมาเป็นอรหันต์ หน้าก็ย่น ตาก็สั้น ไม่เป็นเรื่อง ถ้าหันซ้ายหันขวาแล้วก็ได้ อย่าไปคิดอย่างนั้นเลยนะ ถ้านึกอย่างนั้น ถ้าผิดเข้าลำบาก ที่ว่าลำบากนะ ไม่ใช่ตกนรกนะ เรานึกว่าเราพบพระสงฆ์เพื่อต้องการธรรมะดีกว่า คือว่าเราศึกษา นี่เราศึกษาธรรมะตรงต่อพระพุทธเจ้า ไม่ใช่อาตมาเป็นพระพุทธเจ้านะ ในเมื่อเรานึกถึงธรรมะเมื่อใด ก็ได้ชื่อว่าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าเมื่อนั้น ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะพระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ในวันปรินิพพานว่า อานนท์จะเสียใจไปทำไม เมื่อตถาคตนิพพานไปแล้ว คำสอนหรือพระธรรมวินัยนี่แหละ จะเป็นศาสดาสอนเธอ ลูกหลานของหลวงพ่อควรจะจดจำประโยคนี้ไว้ เพราะชีวิตเป็นของไม่แน่นอน สำหรับคำถามคำตอบที่ได้รวบรวมมาก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ หวังว่าท่านคงได้รับความพอใจเป็นอย่างมาก ขอความสุขและความโชคดี จงมีแด่ผู้อ่านทุกท่าน ญาติมิตรของท่านที่มีปัญหาข้อข้องใจในธรรมะ ยังไม่มีโอกาสได้เรียนถามท่านด้วยตนเอง แนะนำให้อ่าน หลวงพ่อตอบปัญหา ฉบับที่ 123 ติดต่อที่วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี โทร 056 502 507 502 521 หรือที่บ้านสายลม กรุงเทพ โทร 02 616 7177